มีนักวิชาการท่านหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
มาบอกต้องเปลี่ยนเหมือนกันเพราะว่าส้มเนี่ยรอบนี้แพ้หลุดลุ่ยใช่ไหมสตางค์
ใช่ค่ะทางด้านอาจารย์ธนพรนะคะ ก็ออกมาวิเคราะห์ว่าพรรคส้มแพ้หลุดลุ่ย ถึงเวลาเปลี่ยนตัวหัวหน้าเท้ง ช่วงนี้ไปชมคลิปอาจารย์ธนพรค่ะ
ส้มเนี่ยหลุดลุ่ย อย่าไป
อืม
ดีอกดีใจกับจังหวัดลำพูนเพราะอะไรครับเพราะสสสีส้มมี140กว่า
ครับ
นะครับได้1นายกอบจที่ลำพูนเนี่ยนะครับพูดตรงๆนะ เทียบกับพรรคกล้าธรรมเนี่ยยังเทียบไม่ได้เลยผมเรียนตรงๆเลยนะครับวันนี้ ผมใช้คำว่าสีส้มหลุดลุ่ยจริงๆแล้ววันนี้สีส้มต้องการจุดเปลี่ยนจริงๆนะครับซึ่งผมเนี่ยนะครับพยายามจะ
อืม
ประเมินนะครับว่าจุดเปลี่ยนมันควรจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า1ต้องการจุดเปลี่ยน2แพ้จริงๆแล้วก็3ผมก็ประเมินสีส้ม เขาเรียกว่าสูงกว่าศักยภาพจริงๆไม่ใช่คุณเท้งไม่เก่งคุณเท้งเป็นคนที่เก่งมากแล้วผมก็นับถือมากนะครับนับถือในความเก่งความเป็นคนรุ่นใหม่แต่ต้องยอมรับว่า ในบุคลิกของการเป็นผู้นำที่จะต้องออกมาถือธงนำ
ครับ
นะครับ ในการสร้างความมั่นใจให้กับ FC เนี่ย ต้องเรียนว่าถ้าเทียบกับ คู่แข่งแล้วเนี่ย ห่างไกลนะครับห่างไกล
ครับอาจารย์เห็นภาพใหญ่
ครับ
ศึกเลือกตั้งนายกอบจแล้วเนี่ย
ครับ
มันเกินความคาดหมายที่อาจารย์คิดไหม
เอาอย่างแรกเลยนะครับผม เนี่ยเป็นคนชัดเจนแล้วก็กล้าพูด นะครับผมบอกเลยว่ารอบนี้การประเมินของผมเนี่ย ผมประเมินสีส้มสูงเกินไป ถ้าคุณเก่งจำได้นะครับคุณเก่งเคยถามผมว่าอาจารย์ประเมินยังไง ผมบอกว่าสีแดงประมาณ 40% สีน้ำเงิน
ครับ
30% สีส้ม 20% นะครับแล้วก็สีอื่นๆอีกประมาณ 10% อันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับแล้วผมก็น้อมรับด้วยว่าผมประเมินศักยภาพสีส้มเนี่ยสูงเกินไปส้มเนี่ยหลุดลุ่ย อย่าไป
อืม
ดีอกดีใจกับจังหวัดลำพูนเพราะอะไรครับเพราะสสสีส้มมี140กว่า
ครับ
นะครับได้1นายกอบจที่ลำพูนเนี่ยนะครับพูดตรงๆนะ เทียบกับพรรคกล้าธรรมเนี่ยยังเทียบไม่ได้เลย ความถดถอยของสีส้มเนี่ยเราดูได้ชัดที่ภาคตะวันออก เพราะเกือบทุกจังหวัดนะครับได้สส
เออใช่
ยกจังหวัด
เออ
หรือได้สสสัดส่วนที่มากนะครับแต่ว่าแพ้หลุดลุ่ยเลย
ครับ
นะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าสีส้มต้องกลับมาประเมินใหม่แล้วสีส้มวันนี้ต้องการจุดเปลี่ยนจริงๆและเดี๋ยวผมจะไปลองประเมินให้ฟังหลังจากเราคุยกันภาคใต้เสร็จนะครับ
ฮะ อาจารย์จ้าจริงๆนะอย่างที่อาจารย์จ้าย้ำนะในภาคตะวันออกแล้วก็ไอ้สามสมุทรด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ชลบุรีระยองตราดอะไรเขาสสนี่เต็มแม็กทุกจังหวัดเลยนะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เออ
สมุทรปราการเนี่ยต้องบอกว่าคือวันนี้ผมใช้คำนี้แล้วกัน ที่ไหนมีสีส้มเนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยเขาสู้ยิบตา
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าสีส้มไม่ขยัน หรือสีส้มไม่เก่ง แต่สีส้มก็ต้องยอมรับว่าคู่ต่อสู้เนี่ย เขาก็สู้ยิบตา ถ้าสีส้มบอกว่ามีจุดเด่นคือโซเชียล คู่แข่งนะครับเขาก็พัฒนาโซเชียลของเขา เราสังเกตเห็นได้เลยว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติโซเชียลก็ดีขึ้น นะครับแน่นอนครับปัจจัยกระสุนอันนี้สีส้มสู้ไม่ได้อยู่แล้ว นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโจทย์ของสีส้มก็คือว่า ลีลาการนำเสนอ ลีลาการชูประเด็นต่างๆเนี่ยสีส้มคงต้องมาปรับกลยุทธ์ประเด็นต่อมาอันนี้อาจจะต้องพิจารณาคือว่า character ของ ผู้นำของพรรค นะครับ
หัวหน้าเท้ง
อันนี้จะบอกว่าไม่มีผลเลยเนี่ยนะครับก็ผมก็คิดว่าวันนี้ สีส้มก็ต้องคิด ไม่ใช่คุณเท้งไม่เก่งคุณเท้งเป็นคนที่เก่งมากแล้วผมก็นับถือมากนะครับนับถือในความเก่งความเป็นคนรุ่นใหม่แต่ต้องยอมรับว่า ในบุคลิกของการเป็นผู้นำที่จะต้องออกมาถือธงนำ
ครับ
นะครับ ในการสร้างความมั่นใจให้กับ FC เนี่ย ต้องเรียนว่าถ้าเทียบกับ คู่แข่งแล้วเนี่ย ห่างไกลนะครับห่างไกล
ครับ
นะครับส่วนแกนนำที่ถูกตัดสิทธิ์อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับ เราต้องยอมรับความจริงว่าคุณธนาธรคุณปิยบุตรอาจารย์ปิยบุตรคุณช่อ นะครับหรือแม้กระทั่งคุณพิธาคุณต๋อมชัยธวัฒน์ คือการถูกตัดสิทธิ์การเมืองเป็น10 ปีเนี่ย มันลดทอนพลังลงไปเยอะ มันลดทอนจริงๆแต่ที่น่าสนใจมันคือฝั่งสีส้ม
ครับ
ระยะสั้นเนี่ยนะครับผมบอกเลยนะ พวกอนุรักษ์นิยมเนี่ย จะเล่นเกมนิติสงคราม
อืม
เพราะพอสีส้มหลุดลุ่ยอย่างนี้นะครับ ศักยภาพความเกรงกลัวพลังของสีส้มเนี่ย มันได้เห็นแล้วว่าพลังสีส้มถดถอยไปเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ข้อกล่าวหาปปช.เรื่อง 44 สส
112นะอาจารย์
ม้วนเดียวจบแน่นอน แล้วถ้าจัดการพวกนี้นะครับซึ่งตัวตึงเนี่ยโดนเกือบหมดเลยโดนทั้งหมดเลยก็ว่าได้ มันก็จะมีสภาพเหมือนกับ แกนสีส้ม จะเป็นผู้ช่วยหาเสียงทั้งหลาย
ครับ
ที่ศักยภาพลดลงไปเยอะ รอบนี้ถ้าตัวตึงโดนอีกจะเป็นคุณเท้งคุณไหมคุณโลม นะครับโดนอีกเนี่ยแน่นอนว่าศักยภาพของสีส้มเนี่ย ลดลงแน่ๆนะครับอันนี้ระยะสั้น ระยะต่อมาเนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่มแรงกดดัน ให้กับสีส้มในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เรียกง่ายๆว่าวันนี้ถ้า อภิปรายไว้วางใจเดือนมีนานี้ สีส้มไม่มีหมัดเด็ดในการน็อกรัฐมนตรีระดับแกนนำอย่างคุณอนุทินอย่างคุณภูมิธรรม ซึ่งผมเอาข้อมูลมาเปิดแล้วเนี่ย ถ้าน็อกระดับเดียวกันหรือสองคนนี้หรือรัฐมนตรีระดับเดียวกันไม่ได้เนี่ย อันนี้ก็จะยิ่งทำให้นะครับ ความสามารถของสีส้มในระยะยาวเนี่ยลดน้อยถอยลงไปด้วย
ครับ
นะครับซึ่งก็จะส่งผลกระเทือนในการเลือกตั้งปี 2570 แน่นอน นะครับส่งผลกระเทือนยังไงครับผมเรียนสีส้มนะครับ วันนี้เนี่ยคู่แข่งเนี่ยเขามีเป้าหมายร่วมกันอยู่แล้วว่าสีส้มเป็นภัยคุกคามทุกพรรคเพราะเขาแพ้สีส้มมาแล้วทุกพรรค เพราะฉะนั้น เขาเพิ่มขีดความสามารถเพิ่มขึ้น แล้วเขาพร้อมแล้วก็พัฒนาขีดความสามารถในการกระทืบสีส้มซึ่งเป็นเป้าหมายร่วมกัน นะครับถ้าสีส้มนะครับ ไม่มีจุดเปลี่ยนอย่างที่ผมบอก
ครับ
นะครับ ผมคิดว่าปี 2570 เนี่ยสีส้มก็จะมีความเหนื่อยยาก และสิ่งที่จะเจอในระยะสั้นคือนิติสงครามนี่แหละ ก็จะทำให้ความเข้มแข็งในการต่อสู้ของสีส้มเนี่ยลดลง นะครับแต่แน่นอนครับการปักธงความคิดระยะยาวเนี่ย สีส้มก็ทำต่อไปไม่ได้มีอะไรนะครับแต่เกมที่เราจะเห็นในการเลือกตั้งเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
ถ้าสีส้มไม่รีบตั้งหลักไม่รีบมาหาจุดเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ โอกาสปี 2570 ก็เหนื่อย
พอจะมองเห็นคนที่มีศักยภาพที่จะมาถือธงนำ
ครับ
ในการสู้ศึกในสนามการเมืองในพรรคสีส้มหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าวันนี้ อาจารย์ต้นคงจะต้องออกมาแสดงบทบาทแล้วครับ อาจารย์ต้น วีรยุทธ์นะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นคนครบเครื่อง นะครับแล้วก็ในแง่ของบุคลิกลักษณะเนี่ยอันนี้ต้องเรียนว่า มีบุคลิกลักษณะที่สามารถสร้างความเชื่อมั่นนะครับในการมีจุดเด่นทางการเมืองได้ดี
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่เบื้องหลังอย่างอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิด วันนี้นี่ก็อาจจะต้องออกหน้ามาเพิ่มมากขึ้น นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับสสแถว3ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าต้องเตรียมตัวแล้วนะครับเพราะว่าสสแถว2โดนแน่ นะครับก็ต้องหาฮะจะเป็นคุณผลิตวัชรศิลป์หรือคุณไอติม นะครับก็ต้องรีบหาจุดเปลี่ยนซะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกนะครับ สีส้มต้องรีบหาจุดเปลี่ยนได้แล้ว
ครับ
นะครับผมอยากจะบอกว่าคำว่าจุดเปลี่ยน ผมไม่ได้บอกว่าสีส้มต้องเปลี่ยนแนวทาง นะครับสีส้มไม่ต้องเปลี่ยนแนวทางแต่จุดเปลี่ยนคือ การนำเสนอนะครับแท็กติกนะครับในการทำงานในพื้นที่ นะครับซึ่งสีส้มก็พยายามทำอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนเพิ่มมากขึ้น แล้วก็2เนี่ยนะครับสีส้มอันนี้ผมแนะนำเลยนะ จำเป็นอย่างยิ่งครับที่อาจจะต้องไปหา คนซึ่งมีศักยภาพ นะครับที่มีความเป็นบ้านใหญ่เจืออยู่ด้วย
อืม
เช่นอย่างลำพูนเนี่ย
ครับ
คือลำพูนเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่านายกสีส้มเนี่ย ก็เป็นบ้านใหญ่หลังเดิม นะครับ
อืม
นครนายกอย่างนายกจิมถึงแม้จะแพ้
ครับ
นะครับก็มีศักยภาพแบบนี้ เพราะนั้นเนี่ยไอ้ส่วนผสมแบบนี้แหละนะครับที่ผมบอกว่าสีส้มอาจจะต้องปรับเกมเพิ่มมากขึ้น
อืม
นะครับ
ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนหัวหน้าทีมเป็นอาจารย์ต้นเนี่ยอาจารย์ช่วยบอกโปรไฟล์คร่าวๆของอาจารย์ต้นหน่อยได้ไหมฮะเขาเป็นใครมาจากไหนครับ
ครับผม ครับ ครับผม คือจริงโปรไฟล์การศึกษาเนี่ยจะเป็นอาจารย์ต้นหรือหัวหน้าเท้งเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นโปรไฟล์ที่ดีนะครับก็จบจากคณะวิศวะจุฬา
ครับ
นะครับคุณเท้งนะครับหัวหน้าเท้งมาสาย technician เลยเป็นคอมพิวเตอร์ แต่อาจารย์ต้นเนี่ยมาสายเศรษฐศาสตร์ นะครับแต่คราวนี้ มันมีความต่างกันอย่างนี้ครับ คือหัวหน้าเท้งเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าท่านเป็นนักเทคนิค นะครับประเด็นในบางอย่างนะครับที่มันจะต้องขยายความมากๆนะครับต้องบอกว่าข้อจำกัดของท่านก็คือว่าท่านถูกมองว่าท่านเป็นนักเทคนิค
อืม ครับ
นะครับคือเป็นนักไอที นะครับเป็นนักที่ใช้เครื่องมือในการไป ตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาในเชิงเป็นจุดๆนะครับเหมือนกับพูดตรงนะเหมือนกับ บริษัทไอทีโดยทั่วไปที่เก่งๆแต่ขณะที่อาจารย์ต้นเนี่ยต้องบอกว่าเขามองในเชิงภาพรวม
ครับ
นะครับได้ครอบคลุมกว่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นในเชิงการเชื่อมโยงนะครับกับระบบเศรษฐกิจของโลกนะครับมาถึงเศรษฐกิจปากท้องของชาวบ้าน คือผมจะบอกว่าอาจารย์ต้นท่านอาจจะหลังจากเรียนวิศวะแล้วท่านก็ไปต่อทางเศรษฐศาสตร์นะครับเพราะนั้นมุมมองอะไรต่างๆเนี่ย ท่านก็จะมีความต้องเรียกว่ามีความหลากหลาย
ครับ
นะครับแล้วก็เชื่อมโยงกันให้ FC หรือให้สังคมได้มองเห็นภาพมากกว่า แล้วที่สำคัญนี่นะครับเวลามันมาพูดกันเรื่องปากท้องเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
อาจารย์ต้นเนี่ย สามารถที่จะ ฟัดเหวี่ยงนะครับหรือหักล้างวิสัยทัศน์ของนายใหญ่ได้ทุกข้อเลย นะครับแล้ววิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
อาจารย์ต้นเนี่ยจะเหนือกว่าคุณพีรพันธ์ จะเหนือกว่าคุณอนุทินแน่ๆ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมเรียนพรรคสีส้มนะครับ ผมคิดว่า ผมเข้าใจกระบวนการกันภายในพรรคนะครับแต่ในฐานะ นักวิเคราะห์วันนี้พรรคสีส้มต้องการจุดเปลี่ยน นะครับจุดเปลี่ยนที่หนึ่งก็คือว่าเรื่องของ ผู้นำของพรรคเพราะมันได้เห็นแล้วว่า ผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์แม้เป็นตัวตึงและที่จะโดนในอีกไม่นานนี้ต้องบอกว่าศักยภาพเนี่ยมันลดลงแน่ๆนะครับด้วยเหตุที่ทุกคนก็รู้ว่ากติกาคือโดนตัดสิทธิ์ อันที่สองเนี่ย สีส้มก็จะมีความกดดัน นะครับและอาจจะเป็นบททดสอบฝีมือที่ลำพูน นะครับก็ต้องทำให้เต็มที่ถ้า2ปีนี้ ทำที่ลำพูนให้เห็นอย่างโดดเด่นไม่ได้ก็เหนื่อย
ครับ
การเป็นฝ่ายค้านก็ต้องอภิปราย ต้องซัดรัฐมนตรีให้ได้นะครับต้องระดับเบอร์ใหญ่อย่างภูมิธรรมหรืออนุทินเพราะว่าครั้งที่แล้วสอยศักดิ์สยามมาแล้วสุดท้ายจริงๆนะครับสำหรับสีส้มนะครับ
ครับ วันนี้คุณเท้งนำว่าที่นายกอบจ.ลำพูนเดี๋ยวลงพื้นที่ขอบคุณชาวบ้านนะครับแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเตรียมเปิดศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนายกอิงก็เดี๋ยวต้องเตรียมรับมือกับ